สวัสดีครับพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้มีมือกล้องมาถ่ายให้ได้มื้อนี้ มือกล้องมาจากพู้นอำเภอเมืองขอนแก่นมายามนะครับ เพิ่นมาเป็นนักลูกเสืออยู่นี่เมื่อคืนนะครับ เลยมือกล้องถ่ายให้ มาเบิ่งวิธีล้างบ่อกบพี่น้อง การอนุบาลกบ การอนุบาลกบเขาก็ต้องรักษาบ่อให้ดีๆซะก่อนอันดับแรก อันนี้สักผมเอาไปขึ้นไปสองตัวหมู่นี่ ตัวใหญ่ขึ้นไปสองตัว เอามาอีก 10 กว่าตัวพี่น้อง เป็น 30 ประมาณ 30 ตัวเลย นี่เห็นบ่พุ่นน่ะ ป่วยหลายพี่น้อง เห็นบ่ นี่ข้างในนี่ นี่ป่วยหนักนี่ นี่จังซี่นะครับ นี่เอามาอนุบาลเขาไว้ ตัวนี้ก็ไข้แน่แล้วนะครับ นี่ วิธีอนุบาลเขาก็รักษาเขาก็คือล้างบ่อก่อน บ่อมันสะอาด บ่อมันสะอาดนี่ เขียวนี่ เห็นบ่พี่น้อง เปิดน้ำล้างบ่อกันนะครับ นี่ล้างเอาด่างครับ ที่มาล้างนะครับ ล้างบ่อเขามันสะอาดก่อนนะครับ ล้างที่ล้างสะอาดแล้วที่ว่ากันนะครับ นี่มาล้างพี่น้อง มาขัด นี่ครับ ขัดดีๆ นะครับ อันนี้ก็อยู่สะอาดดีๆ นะครับ บ่สะอาดมันก็นั่น มีปัญหา เชื้อโรคอยู่เขียวๆ เนี่ยพี่น้อง ไล่เขาออกทั้งนี้ นี่ทั้งนี้ ทั้งนี้ ทั้งนี้ ขัดบ่อให้ ขัดบ้านให้เลย เอามาคิด ตัวนี้ใกล้เซาเลยนี่ หลังเห็นไหมพี่น้อง ก้อนหมู่ได้ตัวนี้ ตั้งแต่บวมน้ำนี่ เห็นไหมนี่ ใกล้เซาแล้วหลังเขา เซาแล้ว มีว่าใส่ได้ น้ำไหลหมด ขัดยาก ขัดออกสะอาดดีนะพี่น้อง บ่สะอาดก็บ่ได้ครับ โอ้ย แน่นท้อง สาดไปพี่น้อง สาดไป ให้เขาไป เอาคนนี้มากัน ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เขาอยู่สะอาดจักหน่อย แล้วก็ยากันที่ให้เขาแช่ แช่ตามหน้าที่ของเขานะครับ เดี๋ยวน้ำไหลหมดกัน น้ำบ่ต้องเลิกเลยพี่น้อง น้ำบ่ต้องให้เขาท่วมหลายนะครับ เพียงขาหน้าเขาก็พอนะครับ เต็มหมดแล้วนั่น ต้องเฮ็ดบ่อให้มันไหลน้ำดีๆ นะครับ น้ำไหลดีๆ มันค่อยล้างง่ายนะครับ เอาไปพอแล้ว หยดด่างที่ลงนิดนึงพี่น้อง ต้องลงหลาย ซ้ำนี่ก็พอ ประมาณนี้นะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ